เป็นสวิตช์ที่อยู่ในขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำก็ใช้สำหรับพื้นที่นี้
อืม ค่ะ
โอเคครับ
Let's go.
อ่า
Station one
อันนี้แล้วกันการขึ้นเนินสลับ ครับ
อันนี้เป็นเนิน
อืม
อือ
เออขึ้น
เนินสลับแบบนี้
สังเกตหน้าจอนะคะ จะมีแบบแสดงเกี่ยวกับมุมลาดเอียงองศาด้วย
ใช่ถูกต้องสมมติตัวนี้นะ
ค่ะใช่
ตัวนี้ศูนย์องศานะด้านบน
อืม
อือหือ
ขึ้นนิดนึง
อืม เอียงซ้ายเอียงขวา
หน้ารถจะเชิดขึ้น
อืม
อ่ะ
ถึงเวลาที่ใช่ครับ
พี่เจกำลังเก็บอาการอยู่ใช่ไหม
ที่เงียบไปหันมาดูหน่อยนะ
นิ่มมากเลยอ่ะ พี่เจนิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะ
นิ่มมาก
คือนิ่มจนแบบ
ไม่รู้สึกเอียงแบบว่าแบบกระโชกโฮกฮากเลยใช่ไหมคะกระโชกโฮกฮากก็มา
ตัวที่เราใส่ลาดอ่า rough terrain mode ช่วยไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องแสดง
ยัง
ยังยังไม่ต้องใช่ไหมคะ
อืมตอนนี้คืออยู่
อ่าเราเราใช้แค่ follow
ใช่ครับ